สวัสดีครับพบกับช่วงที่สองของรายการเล่าขานงานพัฒนาชุมชนนะครับจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับ ช่วงแรกเราก็พูดคุยนะครับกันถึงเรื่อง บทบาทหน้าที่ของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนแล้วก็ในส่วนของพัฒนาอาสาพัฒนาชุมชนเนี่ยนะครับไปขับเคลื่อนในเรื่องของโคกหนองนาโมเดลยังไงนะครับเนาะ แล้วคราวนี้นะครับช่วงนี้เราก็จะมาคุยถึงว่า ตอนนี้นะครับ พี่ภัทรศักดิ์เนี่ย เนาะทำอะไรไปบ้างในพื้นที่กี่ไร่ณตอนนี้ที่จะทำเป็นต้นแบบ เชิญครับ
ครับผม อ่าพื้นที่ทั้งหมดของผมที่ ที่ทำเป็น รูปแบบเกษตรผสมผสานนะครับ ก็จะจะเรียกว่าเป็นเป็นโคกหนองนา ก็ก็ยังไม่ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ ก็ก็เพียงแต่เพียงแต่ว่าเป็น เป็นแนวเป็นแนวครับเป็นแนวแบบว่าเป็นต้นแบบ
เป็น ต้นแบบของอำเภอไพรบึง
อืม
คือก็ก็ยังไม่เชิงว่าจะถูกหลักการของโคกหนองนาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ว่าอย่างน้อยได้ลงมือทำแล้ว
อ่าแต่ว่าอย่างน้อยก็คือได้ได้ลงมือทำ
อืม
ตอนนี้ก็ดำเนินงานมาได้เข้าสู่ปีที่สามแล้วครับ ก็ หลักๆหลักๆก็จะมีนะครับป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับพวก ไม้ไม้สูง ไม้กลางไม้เตี้ยไม้เลี่ยดินครับ ก็คือมีมี ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ อันนี้ก็มีครบ ก็มีผลไม้พวก เงาะ ทุเรียนครับ
มะพร้าว
มะพร้าวน้ำหอมครับ
น้ำหอมค่ะ
หลักๆก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมครับ แล้วก็พื้นที่ รอบๆบริเวณ ที่พักของเราก็จะเป็นพวกสวนครัวครับสวนครัวก็จะมี
อืม
การเลี้ยงกบเลี้ยงปลา
เลี้ยงกบเลี้ยงปลา
เลี้ยงไก่พื้นเมืองไก่ไข่เป็ดไข่
มี
อืมพวกตระกูล
ประมาณนี้แล้วก็
มีเห็ด
ปศุสัตว์นี่มีเรามี
ครับ
นางฟ้าด้วยใช่ไหมคะ
ครบ
ก็มีปลาเห็ดเห็ดขอนเห็ดนางฟ้าพวกนี้ครับ
อืมเพาะเห็ดอืม ค่ะ
คือเราเราไม่ไม่ทำเยอะครับทำอย่างละนิดละหน่อย
อืม
อันนี้เพื่อ
ผสมผสานค่ะ
เพื่อบริโภคในครัวเรือนครับ
ต้องต้องคิดถึงปากท้องคนคนในครัวเรือนก่อน
ใช่ครับ
อืม
คือการการทำตรงนี้ของเราเราจะเราจะไม่มุ่งเน้นไปทางด้านของธุรกิจ จะไม่มุ่งเน้นไปเชิงของการขายครับ
อืม
เราจะทำเพื่อบริโภคในครัวเรือนก่อน อ่าที่เหลือจากนั้นเราค่อยค่อยขาย เราก็ไม่ได้ไปขายตามตลาดตามอะไรเราก็ขายในชุมชนของเราเองนะครับใกล้ๆนะครับ
การทำชน เผื่อมีอ่าพ่อแม่พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับขาดเหลืออะไรก็คือขายแบบสดๆในนั้นเลย
ครับผม ใช่ครับ
อยากกินเป็ดนี่ไปซื้อได้ไหม
ได้ได้ครับ
อ๋อมีปลาได้ไหม
ค่ะ
ครับตอนนี้ก็มีปลาหมออยู่สามบ่อครับตอนนี้
อ๋อปลาหมอ
เลี้ยง
ครับแล้ว
เป็นปลาหมอ
ปลาหมอด้วย
ก็
ไทยแปลงเพศนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แล้วก็กบครับตัวหนึ่ง
อืม
ปลาหมอนี่ขายกิโลเท่าไหร่คะ
เอ่อแปดสิบบาทครับ
อ๋อแปดสิบบาทตัวใหญ่แล้วสามารถที่จะรับประทานได้เล็ย
ครับผม ก ก็เริ่มเริ่มเริ่มจะทยอย
บริโภคได้เลย
เริ่มจะทยอยแล้ว
ค่ะ
ทยอย
นะครับแล้วเกี่ยวกับไม้ระดับสูงเนี่ยในพื้นที่ของที่ภัทรศักดิ์เนี่ยมีมีเยอะไหมฮะไม้ระดับสูงพวกไม้ยางนาไม้แดงไม้อะไร
อ่า
ครับ
พวกนี้มีไหม
ปีแรกๆก็ลงยางนาไป ห้าสิบต้นแต่ว่าแต่ว่าก็ก็ไม่รอดก็เหลืออยู่ไม่กี่ต้นนะครับก็จะเหลือไม้สักไม้สักนี่ก็สี่สิบกว่าต้น
ห้าสิบต้น
พะยูงก็
อ๋อไม่ค่ะ
ยี่สิบกว่าต้น
โอ้คาดว่าจะเป็นคนรวยนะนี่
ก็ปี
อืมค่ะ
เอ่อช่วงเดือนกรกฎาที่ผ่านมาก็พอดีได้จัดกิจกรรม เอามือสามัคคีของ สมาชิก โคกหนองนาโมเดล
อ่า
ก็เลยได้จัดกิจกรรมครับเราก็เลยได้จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้เสริมเพิ่มตอนนี้ก็ลงยางนาไป
ของอำเภอไพรบึงใช่ไหมฮะ
สองร้อยต้นแล้วก็พะยูงอีกร้อยต้นครับตอนนี้
อืมก็เตรียมพร้อมอนาคตไว้เลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าเรามุ่งแต่ทำพืชหมุนเวียนอย่างเดียวนี่นะครับมันก็มันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยมัน
ครับผม
เราจะลำบาก แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ
ต่อไปเรื่อยๆครับไปเรื่อย
ตัวนี้คิดว่าทำแบบนี้แล้ว เราจะลดความลำบากในส่วนนั้นออกไปใช่ไหมฮะลดลงลงมาแล้วก็สะดวกสบายขึ้น
ๆครับ คือเรื่องพวกนี้เราเราจะไม่เร่งในการปลูกเราจะปลูก ตามที่ว่าเราพร้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับค่อยทยอยปลูกไปปีละเล็กละน้อยครับ
อืม แบบนี้ คือทำมานี่นะครับ รู้สึก เป็นยังไงบ้างพึงพอใจไหมตั้งแต่เริ่มทำมาเลยเกี่ยวกับโคกหนองนาเนี่ย
โอ้ตอนนี้ก็รู้สึก พึงพอใจมากเพราะว่ามะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกไว้ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มจะให้ให้ผลผลิตแล้วเริ่มออกจันทร์แล้ว
อ่า
เริ่มเขียวขจีเริ่ม ให้ความสดชื่นแล้ว
เอ๊ะทำมากี่ปีแล้วนี่ทำไมออกจันไวจัง
ทีนี้ สามปีครับสามปีครับผม
สามปีแล้ว โอ้แสดงว่าเป็นคนหัวไว
ก็คือระบบนิเวศระบบนิเวศในบริเวณพื้นที่ของเราก็ก็ดีขึ้นเพราะว่าเรา จะไม่ใช้สารเคมีพวกยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงเราจะไม่ใช้ก็จะเป็น เอ่อแปลงนา ปลอดสารต้นแบบ
แปลงนาปลอดสารต้นแบบเนาะ
ครับ ก็จะมีพวกปลาธรรมชาติกบเขียด
เราเราเราก็มุ่งมุ่งเข้าไปหาว่าเอ๊ะทำยังไงเราถึง จะ ทำให้ คุณภาพชีวิตนะเพราะว่าคนเราเนี่ย สิ่งที่ต้องการหาระดับแรกเลยนะครับไม่ใช่เงินทองใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าเป็นเรื่องอะไรพี่
เป็นเรื่องของอาหารครับผม
อาหารเนาะ
ใช่ครับ
อาหารนี่สำคัญมากเพราะว่าเราวิ่งหาทุกวันนี่คือหาอาหารใช่ไหม
อาหารนี่ อาหารนี่คือ คือสิ่งสำคัญที่สุดครับและก็เป็นต้นเหตุของปัญหาหลายๆอย่าง
อ่า <laughs> ใช่ไหม
เชื่อไหมครับว่า ปัญหาสุขภาพ
อ่า
ปัญหาสุขภาพมีปัญหาอะไรอีกล่ะที่มาจากอาหารเนี่ย
อืม
เยอะมากนะครับ
เนาะเห็นความสำคัญแล้วเห็นความ
เออกองทัพ
ใช่ครับ
สำคัญแล้ว
ต้องเดินด้วยท้องอืม
นะคราวนี้ ในฐานะที่พี่ ภัทรพงศ์ภัทรศักดิ์เนี่ยนะครับได้เคลื่อนมาแล้วเป็นระยะเวลาสามปีนะครับรู้แน่นอนว่าย่อมมีอ่าข้อผิดพลาดมีอะไรตัวนี้มีบทเรียนเยอะแยะนะครับแต่พอดีเวลาเราจำกัดด้วยนะครับก็เลยอยากให้พี่ภัทรศักดิ์นี่ลองลองอ่าเชิญชวนพ่อพี่น้องดูครับว่าเอ้ยทำไมเราต้องมาทำโคกหนองนาโมเดลเชิญครับ
ครับผมก็ขอฝากสั้นๆนะครับเนื่องจากเวลาจำกัด อ่า คืออยากบอก อยากบอกท่านท่านผู้ฟังไว้อย่างหนึ่งว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราก็คืออาหารนะครับ การที่เราดำรงชีวิตอยู่ได้ก็เพราะอาหาร ทีนี้อาหารที่เรากินอยู่ทุกวันเนี่ย เราไม่รู้แหล่งที่มาที่ไปของมัน
อือฮึ
เราไปซื้อจากตลาด
อือฮึ
ก็ไม่รู้ว่ามีสารปนเปื้อน มีสารพิษอะไรตกค้างมั่ง
โอ้
ก็เนี่ยครับคือเป็นปัญหาของสุขภาพ
เรานึกว่าได้กินของดี
ใช่ เราคิดว่าเราได้กินของดี แต่ที่ไหนได้เรากินยาพิษ
กินยาพิษใช่ไหม
แล้วบางทีก็จะบั่นทอนสุขภาพของเราทำให้สุขภาพเราแย่ลง
อือฮึ
ไหนจะความเบาหวานความดัน
อือฮึ
ในโรงพยาบาลก็แน่นเต็มนะครับ
อืมอือฮึ
แต่เราไม่ได้เคยคิดเลยว่า ความเจ็บป่วยของเราน่ะมันเกิดมาจากอาหาร แต่ถ้าเราย้อนกลับมาคิดดูว่าเออสิ่งที่เรากินเนี่ยมันมันได้ประโยชน์จริงจริงไหม ถ้าเรามาปลูกผักกินเอง เราจะรู้ว่ามันปลอดภัย แล้วเรากินผักที่มีความปลอดภัยสุขภาพเราก็จะดีขึ้นครับ อันนี้ก็จะลดในเรื่องของสุขภาพและก็ค่าใช้จ่ายในการดูแลหาหมอได้อีกครับ
อ่าก็เลยอยากเชิญชวนให้พ่อพี่น้องทางบ้านเนาะ
ใช่ครับ
อ่าได้ลองลองปรับเปลี่ยนแนวคิด
ใช่ครับ
นะครับในการที่จะเอ๊ะทำยังไงจะทำให้พื้นที่ของตนเองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อ่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากร
ครับมี
อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารเนาะ
มีมีหลายคนหลายท่านนะครับ แบบว่าเฮ้ยไม่มีที่ไม่มีนู่นไม่นี่ทำได้ไหม ไม่จำเป็นนะครับ คุณมีพื้นที่ในรอบๆบ้านแค่ไม่กี่ตารางเมตร เราก็สามารถปลูกผักไว้ทานเองได้ครับ
อืม
ปลูกใส่กระถาง ใส่กระสอบหรือทำเป็นชั้น
อืม
ค่ะ
แค่นั้นครับปลูกพริกห้าต้นมะเขือห้าต้น
อืม นั่นก็ได้แล้ว
เนี่ย เราก็ได้เก็บได้กินได้ใช้ตลอดปีนะครับ
โอเคครับผม
ครับปลูกครั้งเดียวแต่ว่าได้กินตลอดปีนะครับพวกเนี้ย
ค่ะ ก็เป็น
โอเคครับโอ
เป็น
ใช่ครับ
เคครับ
ทางออกที่ดีเนาะเป็นการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอ่าไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตให้เป็นวิถีชีวิตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
ครับผม
เราก็จะลดลด
เอ่อถ้าเราถ้ามีผู้สนใจจะไปศึกษาดูงานที่อ่าสวนโคกหนองนาโมเดลของคุณภัทรศักดิ์นี้ต้องมีเส้นทาง
ครับผมก็ถ้าถ้าจาก
ท่านผู้ฟังค่ะ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์
อ่าขอเบอร์โทรเลยขอเบอร์โทรเลยครับ <laughs>
ถ้าถ้า อ่าเบอร์โทรเลยก็ได้นะครับครับศูนย์หกหนึ่งครับผม
อ่าศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สามหนึ่ง
ศูนย์สามหนึ่ง
แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์
แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์
ครับผม
นะครับ
เห็นว่าเส้นทางไปทางขุขันธ์ก็ได้ใช่ไหมคะไปทางบ้านกฤษณา
ก็ถ้าจากตัวเมืองศรีสะเกษก็ไปได้
บ้านโนนปิง
สามเส้นทาง
อ่าบ้าน
แต่ว่าที่ที่หลักๆที่ใกล้ที่สุดก็คือจะเป็นเส้นบ้านหนองอลานครับไปเส้นโนนแกกครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากพี่ธรศักดิ์มากนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านหัวหน้าจุกทองพลโลหะนะครับที่ให้เกียรตินะครับมาพูดคุยนะครับให้เห็นของดีว่าเอ๊ะทำไมควรปรับเปลี่ยนแนวคิดนะครับในการทำเกี่ยวกับในเรื่องของเกษตรเนาะมาเป็นในเรื่องของการน้อมนำหลักปรัชญาเพียงประยุกต์จากเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลมันดียังไงนะครับในโอกาส
ครับ
ท้ายรายการนะครับ ก็ขอฝากงานประชาสัมพันธ์นะครับ เกี่ยวกับการจัดมหกรรมโอท็อปศรีสะเกษนะครับ มรดกแห่งภูมิปัญญานะครับ สู่ความล้ำหน้าแห่งสากลนะครับ ภายใต้โครงการสร้างเสริมศักยภาพทางการค้าการลงทุนของกลุ่มจังหวัดนะครับ เชื่อมโยงอาเซียน ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตัวนี้ถ้าใครมีญาติญาตินะครับที่ อยู่ที่กรุงเทพนะครับ หรือในเขตปริมณฑลนะครับ ตัวนี้เขาจะจัดนะครับอยู่ที่ศูนย์การค้า เจ เจ มอ นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ท่านสามารถไปอุดหนุนนะครับ ไปอันนี้ได้นะครับผม เพราะตัวนี้จะมีของดีของจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเรานะครับ ได้ได้ไปร่วมกันด้วยนะครับ ในโอกาสนี้นะครับก็ขอขอบคุณ ทางสวทศรีสะเกษนะครับ ที่ อำนวยความสะดวกนะครับ ให้ สำหรับ การจัดรายการในครั้งนี้นะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษนะครับนำโดยท่านจรินทร์รอบการนะครับ ได้ มอบหมายกับผมนะครับนายสุพัฒน์ยงกุลนะครับนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการนะครับ ได้มา ขับเคลื่อนในส่วนนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับผมพบกันในอังคารหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมไม่ได้เตรียมอะไร